江畔何人出镜月？
กงจื่ออู้ ผู้หญิงเนี่ยมันหลายใจ คบใครมันเคยคบคนเดียวที่ไหนอ่ะ ไอ้ผู้ชายอย่างเราเนี่ยดันมาเจอผู้หญิงที่ไม่รักดี หมดเงินหมดทองไปตั้งเท่าไหร่มึงเคยรักแล้วก็เคยจริงใจมึงไหม ฮะ ไม่เอาแล้วผู้หญิงพอเลิกจะไม่เสียเงินกับผู้หญิงจะไม่คบใครละ ถ้าชีวิตนี้จะเสียเงินนะ ขอเสียเงินให้กับ Moonlight Blade ดีกว่าอย่าเลย Moonlight Blade ครับของค่าย Garena นะครับผมเล่นได้ทั้ง PC นะครับแล้วก็ทางมือถือนะฮะหลายๆคนเล่นกันแล้วรู้จักว่าเกมเนี่ยกระแสดีคนเล่นแบบพึบพับนะครับเกม Moonlight Blade เนี่ยนะครับผมมีอาชีพทั้งหมดเนี่ยนะครับ6อาชีพก็มีนี่ฮะไถ่ไปนะครับผมจะเป็นอาชีพดาบแล้วก็นี่อาชีพน้องล่ม ทีเฮียงนะฮะน้องชื่อทีอุ้ยตกใจตกใจน้ำเต้า <laughs> ทีเฮียงนะครับแล้วก็นี่ไง วันนี้เท่อันนี้เท่ ซิงอุย และอันนี้อาชีพผมเลย ไก่ยาจก ดีอาชีพต่อไปนะครับผมบุปผา เป่าคุยและอาชีพสุดท้ายครับผมเป็นพัดนะครับผมตึงมุงแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับผมก็จะมีวิทยายุทธนะครับแล้วก็ความเก่งแตกต่างกันแต่ว่าผมเล่นในไก่ยาจกนะครับผมสร้างตัวละครไปแล้วคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มารีวิวเกมธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับผมเนี่ยเก็บเลเวลจนถึงเลเวล36และ ผมต้องเอาหน่อยว่ะคุณผู้ชมรู้นิสัยกันอยู่นะถ้าไปมันติดเกมไหนมันใส่สุดนี่วันนี้เนี่ยผมตั้งใจนะเติม 10,000 โชว์ต่อหน้าคุณผู้ชมเลยเดี๋ยวเติมสดๆให้เห็นเลยว่าเติมเลยนะครับผมเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยมันชอบคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเกมเขาสนับสนุนหรือเปล่าตบปากเดี๋ยวโชว์เป็นไงคุณผู้ชม เหมือนกันอย่างกับแกะ <laughs> ในเกมเนี่ยมีการต่อสู้ที่หลากหลายมากนะครับลง dungeon หรือว่าจะเป็น PVP มีแบบกิลชนกิลด้วยนะหรือจะ Battle Royale เฟี้ยวนายขอดูหน่อยสิว่าตอนนี้อันดับ ยัดคู่ที่1ว่ะที่1 18,339 CP ครับที่2ชื่อขยะโอ้โหชื่อ ถ้าไอ้ปิมมันอยากจะขึ้นเป็นหนึ่งในใต้ล่าเนี่ยกูเติมเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วซัดเลยผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะผมหวดเลยนะครับ ร้านค้า เติมเงิน จุกๆไปเลยปิมและปิมมันเอาสุดด้วย เติมเลย ถึงบอกไงเป็นไปได้นะไม่อยากติดหรอกเกมอ่ะ ชำระก่อนโอ้โหออกแล้ว 10,000 น่าจะเห็นอยู่นะ จุกๆเลยฮะยิงดีด้วยนะ ได้ไปเลยนะ 20,000 ตั๋วทองอ่ะ เราได้โบนัสด้วยนี่มาแล้ว 22,000 ตั๋วทองนะอาปีมังจักให้แบบว่าเต็มๆเลยณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมค่า CP ของผมเนี่ย 4,700 มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนั้นและปีมันจะไปเป็น หนึ่งในใต้ล่าได้อย่างไร วิธีการอัปเกรดค่า CP ให้สูงขึ้นเนี่ยนะครับผมก็อัปเกรดนะครับผมของที่เราใส่นะครับแล้วก็การหาคู่หูที่มันเหมาะสมกับตัวเราคุณผู้ชมตอนนี้คู่หูผมยังแบบว่ากุ๊กกูกุ๊กกูอยู่นะครับผมคู่หูนี่ก็มีหลากหลายชั้นนะชั้นดีชั้นยอดชั้นเทพชั้นเทพเนี่ยไอ้ปิ๋มมันยังไม่มีสักตัวเลยเด้อถ้าผมได้ชั้นเทพมานะเยอะๆนะผมบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดทงจัดทัพนะเพิ่มค่า CP ให้กับตัวเราเองนะครับอะไรอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดตัวละครก่อนใส่เลยใส่เงินก็ไม่ค่อยมีครับอัปเกรดได้แค่นี้แหละครับเงินก็ไม่ค่อยมีอะจงอยู่นะจงอยู่ไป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 ปิม ก็จักเลยล่ากลางนะ เนี่ยนะฟรีนะมีฟรีนะมีเปิดฟรีด้วยนะครับผม สภาพ เปิดมาก็ไม่ค่อยสวยเลี้ยว <laughs> ใจเย็นก่อนปิมนี่มันกุ๊กกูยูเลกาป้า มาหน่อยดิ โอ้ย
屏风晚晴密，
หลิวหูห่วงอ่ะชื่อหลิวหัวห่วงอ่ะลิมคีซังอ่ะ
水色笙歌起。天子只可静。过去买点花生。
ว้าวว้าวโหลโหลสวยเกียร์โหลสวยเกียร์มาแล้วครับผมเนี่ยนี่นะตัวตรงกลางเนี่ยเราได้มาเป็นตัวเลยนะครับผมแล้วเราก็ได้เศษด้วยนะครับเศษก็เอาไปสะสมนะครับแล้ว ก็มาประกอบมาเป็นตัวอะไรอย่างนี้นะครับไปต่อเลยไปต่อเลยค่า CP พุ่งกาฉุกอ่ะ
独穿暗夜朦胧里。
เฮ้ยไม่มาเลยอ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาหน่อยมาหน่อยนะ
当是伙伴，
อาหนวนอาหนวน
一是家人。
อาหนวนนะอาหนวนอาหนวน
大宋不是我的命运，
เอ้ยหน้าตาลึกอะดีนะแต่ไม่ค่อยเหมาะกับอ้ว
而是我的责任。
ไม่มาเลยว่ะคุณผู้ชม เอ๊ะแปลกๆเว้ย
圣女保护。
แปลกๆเว้ย
将来。
เอ๊ะมันยังห่อเหี่ยวอยู่นะมาหน่อยมาหน่อยนะมาหน่อยนะ ไม่เอาเศษได้ไหมขอไม่เอาเศษได้ไหม เหม็นเศษมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
我想要的都会。
มาหน่อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มึงจะเกลือทุกเกมเลยเหรอปิมเหลือเชื่อมึงจริงเลยว่ะยืนยันซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
为大业。
มาหน่อยดิมาหน่อยโอ้ยคุณผู้ชมเชี่ยไม่เค็มๆว่ะไม่เค็มๆว่ะคุณผู้ชม
总有一天，我守住神威宝。
这世间。
กลิ่นแม่งเริ่มเหม็นๆว่ะคุณผู้ชมมาดิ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  โอ้ยเฮ้ย ไม่เอาดิ
这是。
เฮ้ยอะไรเนี่ย สภาพ
每
ทำไมอ่ะคุณผู้ชมทำไมอ่ะ ทำไมเป็นเกีย มาหน่อยขอสีทองหน่อยสีทอง ขอสีทองหน่อยเอ้ย
每个人都
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
每个人
แม่งไม่ใช่ละแม่งไม่ใช่ละโอ้กูคันละโอ้กูคันละโอ้นี่ผมไม่ได้เลยอ่ะผมได้ตัวสีทองมาตัวเดียวเองครับ ตัวไหนเราได้ซ้ำเนี่ยนะครับผมแล้วก็มาอัพการ์ดนะเพิ่มเลเวลนะครับพัฒนากันไปเฮ้ยแต่ คือผมไม่อยากจะไปอัพอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเราอัพตอนที่แบบเราเปิดหมดแล้วก่อนคุณผู้ชมผมว่ามันไม่มีใครในโลกหรอกที่ซวยไปซะตลอดนะคุณผู้ชมพูดถูกปะใครมันจะมาซวยตลอดมันเป็นไปไม่ได้
道是无情。
守护百姓，守护百姓，
เอาหน่อยดี
独穿暗。
เฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยนี่ไม่ได้อัพกันเล่นใช่ไหมอะ
将派何人出监狱？
กงจื่ออู้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นมาอีกมาอีกมาอีกมาตัวเดียวไม่เป็นไรแต่ถือว่ายังมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮันแน่ฮันแน่
天香女子。
โอ้จำกัดการซื้อจำกัดการซื้อแน่นอนเพราะกูต้องซื้ออยู่แล้วครับไอ้ชิบหาย โอ้โหเศษครับผมเอ้ยสภาพไม่ดีเลยคุณผู้ชมทรงไม่ดีเลยอ่ะเริ่มเจ็บคอแล้วเนี่ยเกลือ โอ้ทรงไม่ดีทรงไม่ดี ทรงไม่ดีเอาซะเลย นี่แหละนี่แหละ
主人才不是傀儡，
เย่ยี่
主人就是主人。
เย่ยี่เย่ยี่เย่ยี่ ต้องอย่างนั้นเย่ยี่อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกก็โดนอีกมาอีกก็โดนอีก โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ฮะ หน่อยมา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 หน่อย
我在帮。
每
ผมไม่มีให้ลุ้นเลยค่า CP เนี่ย ไม่มีครับ ไปอีกรัวๆคุณผู้ชม รัวๆรัวๆนี่จะหมดแล้วนะผมจะหมดแล้วนะโอ้โหเฮ้ยทำไมเงิน10,000อ่ะมันใช้แป๊บเดียวเองวะคุณผู้ชม
天下围棋，
แปะฮิวแซ
苍生作子。
แปะฮิวแซ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แม่งมาอีกแล้ว มันต้องอย่างนี้สิครับเกม ยืนยันครับซื้อไปครับ แปะฮิวแซ มีมาอีกปะอีกสักตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งเด็ดเด็ด
天下围棋。
ตัวซ้ำก็ดีนะ เรามาอัพการ์ดได้นะครับผมตัวซ้ำก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมตัวซ้ำไม่แย่นะครับผมตัวซ้ำไม่แย่นะ แต่ไม่ซ้ำอาจจะดีกว่าไง <laughs> แม่งกูซัดหมดเลยกูซัดหมดปอกแล้วตอนเนี้ย มาอีกเชียร์หมดตัวแล้วคุณผู้ชมนี่อันนี้เป็นของรางวัลในการเติมเงินนะคุณผู้ชมนะแต่รับก่อน <laughs> แม่ง เหี้ยกูอยากได้เหล้าจริงมากินแล้วเนี่ย แดกแม่งเลย อย่างผมนี่ถือว่าเกลือไหมผมว่าผมเกลือนะผมดูหลายคนมาเนี่ยเขาได้ตัวนั้นตัวนี้ดีๆกันเยอะเลยนะครับผมตัวสีทองเนี่ยชิบหายผมได้แต่หาได้แต่เหวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สภาพ อะไรวะเนี่ย แย่ว่ะคุณผู้ชม เน้นไปทางเศษซะส่วนใหญ่หมดแล้วครับหมดตูดฮะ <laughs> เส้นทางการที่เราจะเป็นหนึ่งในใต้ล่าเนี่ยนะครับไม่ง่ายเลย <laughs> เราได้ขั้นเทพมาเนี่ยนะครับผมทั้งหมด5ตัวนะคุณผู้ชมนะก็จะมีกงจือกงจือกง จืออู้นะครับผมแล้วก็มีแป๊ะฮิวแซนะครับผมเฮียบใจชิวเย่ยีโหลโสยเกียนะครับผมโอ้โหนี่เราอัพได้นะบางตัวเราได้ซ้ำนะครับผมสามารถอัพได้นะครับมีทรงมีเศษนะมาอัพได้ ซัดซัดซัดหวก อู้ค่า CP กว่าจะขึ้นนี่ไม่ง่ายนะคุณผู้ชมนะไม่ง่ายนะครับจัดทับก่อนเลยเอาออกเอาออกเอาออกนี่เราใส่อัดเราอัดเข้าไปอัดเข้าไป ค่า CP เรา 4,800 ก็ไม่ค่อยขยับขึ้นเท่าไหร่นะ <laughs> อัพก่อนใจเย็นอัพก่อนคุณผู้ชมอัพก่อนครับเมื่อกี้ยังไม่ได้อัพไงคุณผู้ชมใจเย็นก่อนเด้ ไปไปลูกไปไปไปรัวรัวรัวทำเป็นเล่นนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะถึง 8,000 ไหมสัก 8,000 นี่ถึงไหมคุณผู้ชมอัพครับอัพครับมีอะไรใส่ได้ผมใส่หมดเลยตอนนี้นะครับหมดปอกฮะใส่หมดปอกเงินเนี่ยมันหายากนะแต่เวลาใช้เนี่ยมันใช้เร็วๆฮะ <laughs> สภาพ อัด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  นี่ขนาดกูเพิ่งเล่นนะเนี่ยชิบหาย กูเล่นสักเดือนหนึ่งเนี่ยกูไม่ขายไตเติมเลยเหรอวะ โหเพียบไปหมดคุณผู้ชมนี่ ผมได้น้องเสือด้วยเยอะนะ ตอนนี้เนี่ยค่า CP เราเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคุณผู้ชมนะตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของพวกชุดคอสตูมว้าวสวยดีนะสวยดีนะคุณผู้ชมนะสวยดีนะครับโหนี่ใช่เลยใช่เลยเนี่ยมีแนวเซอร์เซอร์ไหมผู้ชายเซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม เซอร์แบบเนี้ยมีไหมฮะ โหยานพาหนะนะครับผมม้าตอนนี้เราใช้ม้านี้อยู่นะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคุณผู้ชมนะโอ้โหนี่ตกแต่งใบหน้าว่ะคุณผู้ชม 6,600 เฮ้ยเฟี้ยวอยู่ในเมื่อเสียตังค์มาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตขอลองหน่อยกับสิ่งที่เสียไปเนี่ยนะครับ มันส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะฮะ <laughs> เอาไว้เจอไอ้หนุ่มผมยาวว่ะเอาหน่อยดิชื่อตื่นเต้นว่ะผมมาต่อสู้กับคนน้อยมากนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่ผม เก็บเลเวลนะครับ ใจเย็นก่อน มาดิเอาเหรอเอาเหรอ มาเหรอหุ้ย ล้มอุ้ยอุ้ยแรงมากแรงไปเป้าไอ้หนุ่มว้าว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 ใจเย็นก่อนพี่อึดกว่าน้องโทษทีพี่พลังเติมเงินน่ะน้องรู้จักหรือเปล่าอุ้ยยาวอุ้ยคุณผู้ชมผมโดนว่ะผมโดนยับว่ะ ผมโดนยับว่ะ มาดิมาดิ มาดิครับน้องมาดิครับน้องเลือดพี่นี่แทบไม่ลดเลยน้องชายเลือดพี่นี่ไม่ได้ลดเลยนะ <laughs> นี่สินะที่เขาบอกว่าเติมเงินมาแล้วมีความสุขอะไปอีกไปอีก <laughs> มาเถอะเจ้าจะเป็นใครอะข้าก็ตบเจ้าให้หัวทิ่มได้ <laughs> ปลดล็อกนั่นนี่โน่นนะคุณผู้ชมนะ อุ้ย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  อุ้ย เกินไหมอีหนุ่มเกินไปเยอะเลยเกินไปเยอะเลยนึง เอ้า อะไรอะหนีเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวมึงก็รู้ปิมตอนมึงขึ้นเป็นสูงๆอ่ะเขาตบมึงทีเดียวก็ตายเป็ด <laughs> แต่ตอนนี้เรายังมีความสุขกับการที่แบบเราอยู่การประลองแค่ชั้นหนึ่งไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวความรู้สึกกูแหละ <laughs> ทำเป็นติ๋มเลยเราใส่ชุดติ๋มติ๋มเลยอ่ะพี่ชายอย่าทำผมเลยครับโอ้ยผมจะสู้พี่ชายไม่ได้เอาหนาพี่ชายอย่าตีผมพี่ชายพี่ชายพี่ชายอย่าตีผมเลยโอ้โอ้พี่ชายผมเจ็บพี่ชาย <laughs> อุ้ยเด็กเด็กเด็กมันเอาสุดเด็กมันเอาสุด เออว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวเกินแล้วพี่ชาย ผมยังไม่ค่อยแบบรู้ combo อะไรมากนะเพราะว่า PP เนี่ยผมก็เล่นน้อยแต่ก็คือทำให้รู้แหละว่าเงินที่เติมไปอ่ะแม่งส่งผลว่ะ <laughs> ยังมายิ่งเล่นยิ่งมันวะคุณผู้ชม <laughs> ขออีกแมตช์ละกัน เลเวล53ว่ะปิมผมเลเวล37เองเนี่ยคือผมเลเวลผมยังไก่กากูกูอยู่เลยคุณผู้ชมมาดิครับ กดป้องกันเลย หุย หุย ย่า ย่าหุย หุย หุย ของจริง <laughs> โคตรสนุกเลย เกมมันต้องอย่างนี้ดิวะเติมเงินไปแล้วให้รู้ว่าเติมไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย หอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะ คนหมั่นไส้มากกว่านี้ Moonlight Blade นะครับจากค่าย Garena นะครับ MMORPG แนววิทยายุทธนะฮะใครที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับผมว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเล่นได้ทั้งมือถือนะครับเล่นในเวอร์ชัน PC ก็ได้ด้วยนะครับผม Account เชื่อมถึงกันนะคุณผู้ชมนะภาพสวยและที่สำคัญเนื้อเรื่องดีมากถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นแนวเสพเนื้อเรื่องเนี่ยเจ้มจนมากนะคุณผู้ชมอย่าลืมโหลดมาเล่นนะครับแล้วมาเป็นหนึ่งในใต้ล่ากันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ นี่ดิตัวละครผมหน้าเหมือนกันเลยฮะ